ก่อนที่จะมาวิเคราะห์เศรษฐกิจกันนะคะมาติดตามการสรุปข่าวในเช้าวันนี้กันก่อนนะคะกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะได้ประกาศเตือนว่าบริเวณภาคใต้ตอนล่างตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงวันที่ 7-9 มกราคมนี้นะคะเนื่องจากอิทธิพลของพายุโซนร้อนโซนามุในทะเลจีนใต้ตอนล่างที่กำลังเคลื่อนตัวเข้าใกล้ชายฝั่งประเทศมาเลเซียค่ะ นายกรัฐมนตรีได้กล่าวปาฐกถาในการประชุมพรรคเพื่อไทยโดยยืนยันว่าจะเดินหน้าแก้ไขกฎหมายที่เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาความมั่นใจและเศรษฐกิจของประเทศซึ่งก็จะดีขึ้นภายใน 6 เดือนค่ะ ส่วนที่ประชุมสัมมนาพรรคเพื่อไทยยังไม่มีข้อสรุปในการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าจะดำเนินการในแนวทางใดขณะที่เลขาธิการพรรคเสนอให้สถาบันการศึกษาชั้นนำศึกษาหาแนวทางแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เหมาะสมภายในกรอบเวลา 60 วันพร้อมเปิดให้ประชาชนได้แสดงความคิดเห็นค่ะ ด้านนาวากาตรีประสงค์สุนทรีอดีตประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญปี 2550 ได้ย้ำว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญต้องแก้เป็นรายมาตราเท่านั้นส่วนการทำประชามติต้องดำเนินการอย่างรอบคอบไม่ให้ขัดกับบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญค่ะ กลุ่มแนวร่วมคนไทยหัวใจรักชาติได้เตรียมยื่นฟ้องกระทรวงการต่างประเทศต่อศาลอาญาวันที่ 14 มกราคมนี้ฐานเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จกรณีแถลงข่าวว่าไทยมีโอกาสแพ้กัมพูชาในศาลโลกในคดีพิพาทปราสาทพระวิหารและนัดเดินขบวนวันที่ 21 มกราคมนี้เรียกร้องให้หลายหน่วยงานไม่ให้รับอำนาจศาลโลกค่ะ ขณะที่ชาวบ้านอำเภอกันทรลักษณ์จะทำศูนย์ประสานงานรองรับกลุ่มธรรมยาตราจากกรุงเทพมหานครตั้งเวทีทวงคืนเขาพระวิหารโดยมีผู้นำหมู่บ้านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาเตรียมเข้าร่วมชุมนุมเคลื่อนไหวกันอย่างคึกคักนะคะนิดาโพเผยชาวกรุงเทพมหานครร้อยละ 24.08 จะเลือกหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครร้อยละ 17.52 จะเลือกพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญและร้อยละ 9.48 จะเลือกพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทส่วนอีกร้อยละ 40.46 ยังไม่แน่ใจว่าจะเลือกใครค่ะ ปิดท้ายการที่ทหารพรานกองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงรายได้สกัดขบวนการลำเลียงยาเสพติดและ มีการยิงปะทะกันนะคะซึ่งแก๊งค้ายาเสียชีวิต4 รายยึดยาบ้าได้ 180,000 เม็ดค่ะ เดี๋ยวเราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้าเราจะกลับมาวิเคราะห์เศรษฐกิจของประเทศไทยกันในปีนี้ว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้างค่ะ
ท่านเป็นคนดีหรือเปล่า ถ้าเป็นคนดีมาที่เบนซ์ทองหล่อ ที่นี่คนดีขี่เบนซ์ไม่ต้องดาวน์คันนี้เก๋งตู้เวียโน่มาใหม่ ตัวเล็กแต่ราคาใหญ่หรูหราสะดวกปลอดภัยตามสไตล์ของรถเบนซ์ เบนซ์วีโต้มาใหม่ คันใหญ่แต่ราคาเล็กแค่ 2 ล้านกว่าบาท มีซันรูฟด้วย สปรินเตอร์ 20 ที่นั่ง คันยิ่งใหญ่ราคายิ่งเล็ก 02-714-8888 ผมอยู่ทุกวันแล้วครับ
พระ มิสุมารุให้
เข้ามาแล้วไปกันดีกว่า
งานเลยเราใจดิ
มิสุมารุให้
สัมผัสความเนียนนุ่มของ cotton บริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อ ด้วย Premier Satin Premier Satin a perfect dream.
ท่านพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโล ท่านได้มีสิ่งซึ่งผมคิดว่าล้ำค่าที่สุดในการเกิดมาเป็นมนุษย์มามอบให้กับเรา ชีวิตของเราจะทำอย่างไรให้พบกับสุขที่แท้จริงได้
คืนสู่เหย้า Return
คนเดียวกันปะเนี่ย
จากเด็กขี้เหร่เมื่อกี้นี้นะฮะ
เด็กเป็นดาพอโตขึ้นมาเป็นคิมนะ
เมื่อกี้กรรมการในเทปอะป้ายิ่งกว่าตอนนี้อีก
ช่วยคิดช่วยทำโดยยาหม่องตราถ้วยทองจากบริษัทถ้วยทองโอสถ เงินฝาก Youth Saving จากธนาคารออมสินโทร 1115
เอาละค่ะกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกับครอบครัวข่าวเช้านะคะเช้าวันนี้เราจะมาติดตามการวิเคราะห์สถานการณ์เศรษฐกิจทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศกันนะคะว่าปี 2556 ปีใหม่นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างไปชมรายงานพิเศษกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วยคิดช่วยทำกันค่ะ
เศรษฐกิจไทยในปี 2555 ที่เพิ่งผ่านพ้นไป แม้ว่าภาคการส่งออกที่เคยเป็นตัวหลักในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมาอย่างยาวนาน จะได้รับผลกระทบอย่างหนักจากภาวะการค้าโลกที่ชะลอตัวลงจากวิกฤตเศรษฐกิจในสหรัฐและยุโรป แต่ปัจจัยในประเทศทั้งเรื่องของดอกเบี้ยที่อยู่ในระดับต่ำ การขึ้นค่าแรงเป็น 300 บาทต่อวันใน 7 จังหวัดนำร่อง การลดภาษีนิติบุคคลจากร้อยละ 30 เหลือร้อยละ 23 การขึ้นเงินเดือนข้าราชการยังสามารถช่วยพยุงเศรษฐกิจให้ขยายตัวได้ราวร้อยละ 5.6 ตามการคาดการณ์ของสสช.สำหรับปี 2556 นี้ นักเศรษฐศาสตร์ในประเทศและต่างประเทศฟันธงเป็นเสียงเดียวกันว่าเศรษฐกิจไทยจะชะลอตัวแต่ยังเติบโตได้โดยพึ่งพาการใช้จ่ายและการลงทุนในประเทศเป็นหลัก อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยเสี่ยงทั้งภายในและภายนอกที่ต้องฟันฝ่าอีกหลายประการ ทั้งเรื่องความไม่แน่นอนของเศรษฐกิจโลกและเสถียรภาพทางการเมืองในประเทศ ประชาชนต้องเตรียมรับมืออย่างไรติดตามช่วงหน้าค่ะ
เดี๋ยวจะมาวิเคราะห์เจาะลึกกันนะคะช่วยคิดช่วยทำกันกับรองศาสตราจารย์ดร.สาวนีไทยรุ่งโรจน์ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยสวัสดีค่ะอาจารย์ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้อ่านงานเอาต้องสวัสดีปีใหม่อาจารย์ก่อน
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
<laughs> ไม่ได้พบอาจารย์สักหลายเดือนนะคะอาจารย์สบายดีแต่ว่าดูเศรษฐกิจแล้วท่าทางหอการค้าไทยก็
ค่ะหลายเดือน สบายดีค่ะ จะไม่ค่อยสบายใช่ไหม ค่ะเราบอกว่าปัจจัยเสี่ยงมีเยอะนะคะ
คือ ใช่ไหมคะอาจารย์นั่งคุยกันในกลุ่มกับเพื่อนๆพี่ๆนักธุรกิจนี่หลายคนกังวลใจมากเลยว่าปีนี้ท่าทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะหนักหนาอยู่เหมือนกัน
เพราะปัจจัยเสี่ยงมันมีเยอะคุณหญิงนะคะคือ
ค่ะ
อันดับแรกกับปัจจัยของโลกนะคะ
ค่ะ
ของโลกเนี่ยมันก็เราก็ยังลุ้นเรื่องของ fiscal cliff ของอเมริกาซึ่งมันก็ผ่านไป
ค่ะ
คล้ายๆกับว่าเลื่อนไปให้เราโล่งใจได้แค่เดือนมีนานะคะ1 มีนาคงต้องมาคุยกันใหม่นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็เรื่องของหนี้ยุโรปซึ่งมันก็เป็นปัญหาเรื้อรังอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่บั่นทอนเศรษฐกิจโลกนะคะ
ค่ะ แต่เขาดูเหมือนกับจะ
จะ
ไม่มีอะไรจะแย่ไปกว่าที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างนั้นไหมคะอาจารย์
ค่ะก็อาจเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าทุกประเทศเนี่ยก็หันมาใช้นโยบายการคลังการเงินแบบ QE 3 บ้าง
ค่ะ
ลงทุนเยอะบ้างนะคะมันก็เป็นอย่างนี้ทั่วโลกเพราะงั้น
อะฮะ ค่ะ
ตรงนี้เป็นปัจจัยที่ฉุดเศรษฐกิจของโลกให้ขยายตัวมากกว่าปีที่แล้วนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยปัจจัยเรื่องของการเมืองของโลกก็มีปัญหาเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นดูทีละคู่ของ
ค่ะค่ะ อา
ญี่ปุ่นกับจีนนะคะ
อาค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นผลดีกับบางประเทศประเทศไทยก็อาจจะพิจารณาเช่น ญี่ปุ่นนอกจากจะมีปัญหาเรื่องที่กำลังพยายามให้เศรษฐกิจมันฟื้นตัวจากการที่มันนิ่งมานานเนี่ยนะคะก็มีการใช้นโยบายการเงินการคลังเช่นเดียวกันขยายตัวอย่างเงี้ยทั่วโลกเลยก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกของโลกนะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเรื่องของ การส่งออกเนี่ยยังไงก็ตามก็คงจะมีผลกระทบนะคะจากการที่โลกนี้มันไม่แน่นอนแล้วก็เงินที่ไหลเข้ามาท่วมโดยเฉพาะเอเชียเนี่ยมันก็คงจะมีผลต่อค่าเงินบาท
อืม ค่ะ อา
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะพึ่งพาการที่ค่าเงินอ่อนเนี่ยไม่ใช่ในยุคนี้อีกแล้วนะคะ
เพราะค่าเงินนี้ล่าสุดก็แข็งค่าขึ้นมาอีกหุ้นก็ดีดโอ้โฮ
ใช่ใช่มันก็เป็น ใช่ค่ะก็เป็นทิศทางที่มาในเรื่องของตลาดเงินเนี่ยมันก็จะมีเงินจำนวนมากที่ไหลเข้ามานะคะ
สูงสุด ค่ะ ค่ะ
อันนี้ยังเป็นทิศทางที่เห็นได้ชัดของปีนี้
เป็นแบบยิ่งไหลเข้ามามากยิ่งมีโอกาสเสี่ยงสูงงั้นใช่ไหมคะอาจารย์มันจะเหมือนฟองสบู่อีกรอบหนึ่งได้ไหมคะเป็นไปได้ไหมคะ
คน เราอาจจะพูดถึงเรื่องนี้ได้นะคะเรื่องของฟองสบู่แต่ว่ายังไม่เห็นทิศทางคือคนก็จับตามองอยู่นะคะว่าแต่ดู ข้างในแล้วเนี่ยมันก็ยังมีการเติบโตของพื้นฐานของเศรษฐกิจดีอยู่นะคะ
อ๋อค่ะ
แต่ว่าถ้าดูเรื่องนี้ก็อาจจะดูเรื่องของเงินเฟ้อไปด้วยเพราะงั้น
ค่ะ
ทิศทางเงินเฟ้อเนี่ยมันไม่ได้มีถ้าเกิดเงินมันมาท่วมมันจะเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยสูงขึ้นนะคะแต่ว่าปีนี้ไม่มีใครพูดว่าเงินเฟ้อจะเป็นปัญหา
ค่ะค่ะ อื
นะคะ
มๆ
อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเกี่ยวกับราคาน้ำมันคุณหญิงราคาน้ำมันเนี่ยคนคาดการณ์ว่าปีนี้มันจะไม่สูงมากนะคะ
อา ค่ะเพราะว่า
อย่าง อเมริกามันเจออะไรนะเจอวิธีการขุดน้ำมันแบบใหม่คุณหญิง
อ๋อ
ซึ่งเขาอาจจะเป็นคนแทนที่จะเป็นคนนำเข้าน้ำมันเนี่ย
ค่ะจะเป็นคนส่งออก
เขาจะเป็นคน ใช่แล้วก็อันนี้ก็
คือหลังจากเก็บอุบอิบมานานใช้ของคนอื่นมานาน
ตอนนี้เขา พบวิธีการแบบว่าที่ทำจะเจาะขึ้นมาเนี่ยต้นทุนต่ำเลยแล้วก็เขาคงจะทำให้อันเนี้ยเป็นปัจจัยบวกของเศรษฐกิจอเมริกา
อืมเปลี่ยนจากส่งออกอาวุธเป็นส่งออกน้ำมันแทน <chuckles>
ใช่แล้วก็อันนี้ก็คงเป็นผลบวกกับทั้งโลกด้วยนะคะเรื่องของราคาน้ำมัน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยดึงให้เงินเฟ้อของปีนี้ไม่ใช่ปัญหาที่เราจะมองไม่ว่าของโลกหรือว่าของประเทศไทย
อืมค่ะส่งออกเท่าที่ดูเหมือนตัวเลขจะน่าบอกว่าน่าจะดีขึ้นกว่าปีที่แล้วนะคะอาจารย์
นะคะ เขาปีที่แล้วมันแย่มากใช่ไหมคะ
อ๋อคือไม่มีอะไรแย่ไปกว่าปีที่แล้วนะอ๋อ
ใช่มันก็เลยพูดว่าดีขึ้นมานะคะแต่คนก็
ค่ะ
คือสมัยก่อนที่ดีเนี่ยมัน10 กว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หรือบางที 20% ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนนี้ดีแล้วก็ว่าถึง 10% ก็ว่าดีแล้ว
อาค่ะค่ะ
นะคะก็ยังต่อเนื่องแบบนั้นแต่ว่า ไม่ได้เหมือนสมัยก่อนแล้วนะคะเพราะว่า
อืม
ผลกระทบของเศรษฐกิจยุโรปนะคะ
ค่ะ
อเมริกาแล้วก็เรื่องของค่าเงิน ซึ่งมีผลกระทบทำให้ค่าเงินมันคงจะแข็งค่าขึ้น
อาค่าเงิน
แล้วทุกประเทศก็พยายามจะคีปค่าเงินของตัวเองให้อ่อน
ค่ะเพื่อจะได้แข่งขันในตลาดโลกได้แต่ของเรานี่แข็งโป๊กเลยนะ <laughs> คงจะมีเสียงใช่
ใช่ใช่ ค่ะ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวคงมีเสียงบ่นแต่คงทำยากมากนะคะเพราะตอนนี้เงินมันไหลเข้ามา
ใช่ไหมคะ ค่ะค่ะ
อันนั้นเป็นเศรษฐกิจโลกนะคุณหญิงมาดูของไทยบ้างเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ของไทยเนี่ยเราจะพบว่ามันก็มีคือการส่งออกอาจจะไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนนะคะแต่ว่าปัจจัยที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจในปีนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่รัฐบาลลงทุนใหญ่นะคะ
อืม
ก็จะเป็นการลงทุนของภาครัฐนะคะภาคเอกชนก็ฟื้นตัวขึ้น
ค่ะ ภาครัฐอะไรที่ลงทุนเป็นรูปธรรมที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้คะอาจารย์
ก็ เงินมันจำนวนมากอะ <laughs> ถ้าเงินมันออกมามากแล้วก็ใช้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ
ค่ะ
แบบว่าไม่ได้มีการ เงินทอนหรือว่า ทุจริตเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเงินอันนี้ต้องมีการนำไปสู่
อืม
การซื้อในระบบเศรษฐกิจก็คือการใช้จ่ายของภาครัฐนี่แหละนะคะมันก็จะเป็น
ค่ะ
3 3.5 แสนล้านเรื่องของการพัฒนาระบบป้องกันน้ำนะคะ
อืม
แล้วก็เรื่องของการขาด
ก็จะได้ผู้รับเหมา
เรื่องนี้คงพูดเรื่องของทุจริตคอร์รัปชันอีก
ถูกไหมคะมันก็จะเป็นผู้รับเหมาที่ได้ตังค์ตรงนี้ไป
คุณหญิง ค่ะ ค่ะแต่ว่าเขาก็ต้องใช้จ่ายคือหมายความว่าอันนี้เป็นตัว G หรือว่าเป็นการใช้งบประมาณของรัฐบาลถือว่ามันเข้าไปตรงไหนก็ตามมันก็จะมีการใช้
ค่ะ
มีตัวทวีที่มันจะหมุนไปกี่รอบนะคะ
มีเงินหมุน ค่ะค่ะ
แต่ตรงนี้พอลงไปถึงเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการจ้างต่อมันก็จะมีการจ้างงานมีการซื้อ
มัน อืม
ก็จะเป็นจำนวนเงินมหาศาลนะคะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่
ค่ะ
ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ
ก็จะไปจ้างแรงงานต่างชาติมากกว่าแรงงานไทยหรือเปล่า
เพราะว่าคนเริ่มพูดใช่ไหมคะว่า
ใช่ไหม ค่ะ
ปัญหาของปีนี้นะคะเป็นเรื่องของแรงงานขาดแคลนนะคะ
อ้าวเหรอคะคิดว่าจะเป็นแรงงานคือคิดว่าจะมีคนตกงานเยอะและเดี๋ยวจะมีชุมนุมประท้วงเรื่องไม่มีงานทำอะไรอย่างนี้เป็นไปได้หรือเปล่า
ใช่ใช่ เรื่องประท้วงคงไม่ใช่เรื่องของไม่มีงานทำนะพี่ว่าคงประท้วงเรื่องการเมืองเรื่องอะไรที่มันคง
<laughs> รัฐธรรมนูญเรื่องอะไรอย่างนี้มากกว่าเออค่ะ
หายใจไม่ทั่วท้องใช่ นะคะเพราะว่าเท่าที่รู้คือ ตัวเลขที่เราพูดกันมาเนี่ยนะคะผู้ประกอบการจะบ่นนะว่า300 บาทถ้าเกิดว่ามันมีคนให้ผมจ้างผมก็จ้างแหละ
อ๋อเหรอคะ
แต่ตอนนี้มันมีคนน้อยนะคะแต่ความกระทบกระเทือนเรื่องของ300 บาทจะเป็นเรื่องของ SME นะคะ
เดี๋ยวกลับมาให้อาจารย์วิเคราะห์กันต่อนะคะนี่กำลังมองปัจจัยภายในประเทศนี่เริ่มต้นมานี่ก็ หลายเรื่องแล้วนะคะปัจจัยเสี่ยงเริ่มมาหลายเรื่องแล้วเหมือนกันพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมา
ปัจจัยเสี่ยงมาแล้ว
5:23 น.ค่ะเดี๋ยวกลับมาช่วยคิดช่วยทำกันต่อค่ะ
รู้จักเวชพงศ์โอสถมาตั้งแต่ยังเด็กแล้วล่ะค่ะ ทุกครั้งที่ต้องซื้อยา คุณพ่อก็จะพามาที่นี่ ก็เลยให้ความเชื่อถือมาตลอด เพราะที่นี่มีครบทั้งยาและสมุนไพรไทยจีน เภสัชกรก็มีความรู้ พนักงานก็เป็นกันเอง มั่นใจได้อย่างนี้ เวลาซื้อยาก็เลยมาที่นี่กันทั้งบ้าน ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกค่ะ
ร้านยาและสมุนไพรที่คุณวางใจจากรุ่นสู่รุ่น สี่แยกวัดตึกถนนเยาวราช เวชพงศ์โอสถ
นวัตกรรมใหม่ของเครื่องดักจับยุง Black Hole ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เลียนแบบลมหายใจของคน หลอกให้ยุงนึกว่าเป็นคนเพื่อดักจับยุง Black Hole แล้วโลกของคุณจะน่าอยู่ขึ้นอีกเยอะ
สัมผัสความเนียนนุ่มของ cotton บริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อ ด้วย Premier Satin Premier Satin a perfect dream.
อุ้ยสมัครบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ดีกว่าครับ อุ่นใจกับความคุ้มครองชีวิตจากอุบัติเหตุสูงสุด 500,000 บาท ไร้กังวลกับค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุสูงสุด 20,000 บาทต่อครั้ง บัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ทไลฟ์ของธนาคารออมสินที่มาพร้อมสิทธิประโยชน์เหนือระดับ
แต่งหน้าสวยเด้ง
ผมสลวยสวยเป๊ะ
แต่งตัวอินเทรนด์มาก ๆ ค่ะ
แต่เท้าอะดูไม่ได้เลย ผู้หญิงเราจำเป็นต้องดูแลเท้าด้วยนะคะ
ติดตามวันจันทร์นี้ค่ะ
แจ๋วจันนี้พาไปชมความงดงามอันบริสุทธิ์ของธรรมชาติที่น้ำตกทีลอซู และน้ำตกสายรุ้ง ไม่อยากให้พลาดนะคะ 9:40 น.กับแจ๋วค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ฮิราคาว่าคูทาเวลผ้าเย็นอเนกประสงค์ ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ เงินฝากยูเซฟวิ่งจากธนาคารออมสินโทร 1115
5:25 น.กลับมาช่วยคิดช่วยทำกันกับครอบครัวข่าวเช้านะคะอาจารย์สาวนีท่านอธิการบดีจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยยังอยู่กับเรา อาจารย์กำลังมองเรื่องของกำลังวิเคราะห์เรื่องปัญหาแรงงาน
ค่ะ
คือหลายคนกังวลใจว่าจะมีประท้วงเพราะว่า จะไม่มีตังค์จ่ายค่าแรง 300 บาท อาจารย์บอกจริงๆแล้วสวนทางกันคือ พร้อมจ่ายแต่ไม่มี
แรงงาน
แรงงานมาให้ใช้
ถ้าเกิดคุยกับผู้ประกอบการนะคะก็จะบอกว่า ยังจ่ายได้นะถ้าเกิดว่ามีแรงงานมาให้ใช้เมื่อการขาดแคลนแรงงานเนี่ยก็จะพบอยู่ทั่วไปนะคะสำหรับผู้ประกอบการที่บ่นเรื่องนี้นะคะ
ค่ะ
คนจะบ่นเรื่อง300 บาทเนี่ยก็บ่นแต่ว่าเขา รู้แล้วว่ามันต้องเดินหน้านะคะก็มีการปรับตัวมาเป็นปีแล้วนะคะ
ค่ะค่ะ ระยะหนึ่งแล้วอาค่ะ
แล้วก็มันได้มีปัญหาบ้างสำหรับ SME นะคะแต่ทุกคนพยายามจะมองหาหนทางที่จะเอาเครื่องจักรมาทดแทนคือมันเป็น
ค่ะ
stage หรือการเป็นช่วงของการพัฒนานะคะซึ่ง
ค่ะ
สุดท้ายประเทศที่มีต้นทุนสูงขึ้นแบบเราเนี่ยนะคะค่าแรงสูงขึ้นก็ต้องหันไปหาเทคโนโลยีที่มากขึ้นนะคะ
แล้วก็แรงงานก็ต้องพัฒนาฝีมือตัวเอง
ใช่คือให้มี
ให้มากขึ้น
โครงสร้างของเศรษฐกิจก็จะเปลี่ยนไปในเรื่องของการปรับโครงสร้างการผลิตนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้มันเป็นปกติของประเทศที่ค่อยๆพัฒนาไปนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในช่วงการขาดแคลนเนี่ยนะคะทางหอการค้าหรือผู้ประกอบการก็เน้นว่าน่าจะแบบเจรจาเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะคะ
ต่างด้าวเออ
ดูแลเรื่องนี้ให้มันช่วยให้มันแบบพัฒนาให้เขาสามารถจะ
ค่ะ
เอาแรงงานเข้านี้พวกนี้เข้ามาดูแลให้ดีได้นะคะ
ค่ะเพราะพม่าก็อาจจะอยากเข้ามาน้อยลง
เขาอาจจะเจริญก้าวหน้ามากนะคะแต่ว่าในปีนี้คงยังไม่ถึงขั้นนั้นเพราะว่าเราดูพื้นฐานของพม่าถึงแม้ว่าจะขยายตัวมากแล้วคนไทยก็ออกไปมากเลยนะคะ
อาค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าเขาต้องใช้เวลาสักพักหนึ่งอ่ะคุณหญิงเพื่อที่จะให้
อืม
โครงสร้างพื้นฐานถนน
อา
แล้วก็สาธารณูปโภคเขาพัฒนากว่าจะดึงคนกลับได้เพราะงั้น
ค่ะ แต่คนเขาก็เตรียมพร้อมมากเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ระยะสั้น พร้อมมากเราเปิดหลักสูตร MBA นะคุณหญิงเต็มเลยนะคะคนมาเรียนกันต้องแบบว่าต้องคัดแต่บอกว่าพอก่อนนะคะ
เหรอคะ
แล้วเขาตั้งใจเรียนมากสนุกมากคนไปสอนนะ
อืม <chuckles> เหรอคะ
คะเป็นผู้ประกอบการ มาเรียนนะคะคือว่าเขาทำธุรกิจด้วยคืออยากจะรู้อยากจะมาเมืองไทยนะคะก็คือมาแลกเปลี่ยนอยากจะมี
ค่ะ
connection
อา
นะคะ อันนี้คือสิ่งที่จะเห็นมากในพม่าแล้วก็ถ้าไปเนี่ย คนไทยต้องจองตั๋วจองโรงแรมล่วงหน้ามันแพงมากนะคุณหญิงนะคะ
อาค่ะค่ะค่ะโรงแรมแพงมาก
แต่อันนี้มันก็เป็นจุดแข็งนะเพราะว่าพม่าเห็นคนไทยเนี่ยเป็นผู้ประกอบการที่เป็นเพื่อนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ท่ามกลางภาวะเสี่ยงของเศรษฐกิจโลกนะคะ GMS แล้วก็CLMV ก็คือประเทศเพื่อนบ้านของเราในอาเซียนนี่แหละนี่คือทางออกเพราะว่า
ค่ะ
คือยังไงก็ตามการลงทุนนะของอาเซียนเนี่ยมันจะมีเพื่อจะ
ค่ะ
พัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเชื่อมโยงนะคะ
อาค่ะ
อันนี้พูดกี่ครั้งคนจะบอกว่าก็พูด AEC จนน่าเบื่อแล้วจริงๆมันเป็นความจริงนะคะถ้าเกิดทวายสำเร็จนะคะไทยก็ไปแบบฉิวเลยแล้วก็ไม่ต้องกังวลว่า
อืม ค่ะ
ยุโรปจะเป็นยังไงอเมริกาจะเป็นยังไงเราค้าขายกันแค่นี้เพราะว่า
เอาแค่ภูมิภาคเราเนี่ย สบายแล้ว
ภูมิภาคเราเนี่ยโตนะคะเศรษฐกิจโตเกิน 5% ทั้งสิ้น
อืม
นะคะ เราก็ต้องมากังวลว่าแล้ว ยุโรปเป็นยังไงนะยุโรปมันก็จะแผ่วลงไปแล้วก็ไม่รู้ว่าไอ้หนี้สาธารณะมันจะระเบิดเมื่อไหร่นะคะแต่ว่าการที่เราอยู่ตรงกลางของอาเซียนเนี่ยเป็นประเด็นที่เป็นประโยชน์มากๆ
ค่ะ เออ ค่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือแก้ปัญหาเรื่องแรงงานให้ได้ก่อน
ใช่แล้วก็ดู
อาจจะเอาโรฮิงญา <chuckles> บังกลาเทศ
ค่ะ <laughs> ก็ต้องพยายามเจรจาแล้วก็ดูเรื่องนี้ให้มันถูกต้องนะคะตามกฎหมายแล้วก็เรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานนะคุณหญิงคือว่าถ้าเราดูมาเลเซียปีที่ผ่านมาในช่วง
ค่ะ
2-3 ปีนะคะเขาใช้งบประมาณขาดดุลนะคะ
ค่ะ
เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจขณะเดียวกันเนี่ยเขาเอาเงินเนี่ยลงไปสร้างโครงสร้างพื้นฐานหมด แต่เราเนี่ยมันแบบมีความไม่แน่นอนทางการเมืองพอสมควรเนี่ยการผลักดันเมกะโปรเจกต์นะก็จะมีปัญหาแต่ว่าตอนนี้เริ่มทำนะคะแต่ว่าปัจจัยสำคัญคือต้องให้เม็ดเงินนี้ลงไปมากที่สุดไม่มี
อืม ค่ะ คอร์รัปชัน
เงินทอนใช่อันนั้นก็เป็นจุดตายนะคะของรัฐบาลด้วยถ้าเกิดว่าไม่ดูแลเรื่องนี้ให้ดีแต่ว่าการที่ท่านนายกออกมา
อืม ค่ะ
ร่วมที่จะเป็นวาระในการต่อต้านคอร์รัปชันเนี่ยก็จะเป็นประเด็นที่ ช่วยนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้
ค่ะ คือออกมาแล้วต้องทำจริงด้วย <chuckles> ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ ต้องเรียกร้องให้มีการทำจริงจัง
คือนะ อาค่ะออกมาพูดเฉยๆแล้วไม่ได้ทำอะไรแล้วก็เกิดผุดขึ้นมาคอร์รัปชันเป็นดอกเห็ดนี่
ไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่ได้ไม่ไหวเหมือนกัน
ค่ะเพราะฉะนั้นการที่ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานถ้าเกิดทำอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นรถไฟนะคะถนนนะคะท่าเรือที่จะไปลงทุนต่างๆเนี่ยนะคะถ้าเกิดดูแลเรื่องนี้ก็จะทำให้
ค่ะ ค่ะ
มันพร้อมสำหรับประเทศไทยที่จะ take off เพราะว่าอันนี้เป็นการพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเรากังวลเรื่องของค่าแรงที่สูงขึ้นแต่ว่าขณะเดียวกันต้นทุนโลจิสติกส์มันต่ำลงอันนี้ก็จะไปชดเชยได้เพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานสำคัญมากๆค่ะแล้วก็ช้ามากนะสำหรับเมืองไทย
อืม ค่ะ อ๋อ ค่ะ รู้สึกอะไรก็ช้าไปหมด
ค่ะ
<chuckles> คนอื่นก็วิ่งกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะคะเรา slow motion มาก
ค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่เรากังวลนะพูดกันกี่ทีก็ตามคนไทยหายใจไม่ทั่วท้องนะเรื่องของการเมือง
ค่ะ อืม
นะคะเพราะฉะนั้นที่พูดมาว่าจะโตกี่เปอร์เซ็นต์ว่าโตประมาณ 5% นะคะ
ค่ะ
4.5 ถึง 5% พูดโดยที่บอกว่าไม่มีเรื่องของการเมืองที่ไม่สงบนะความรุนแรงไม่เกิดขึ้นนะอันนั้นก็ต้องลุ้น
อ๋อ ค่ะลุ้น <chuckles> ลุ้นแล้วดูลุ้นขึ้นไหมคะอาจารย์ <chuckles>
ก็
ดูสถานการณ์แล้ว
ถามก็ทุกคนก็คิดว่าปัจจัยอันนี้เป็นปัจจัยที่ปัจจัยเสี่ยงสำคัญมากนะคะนอกจากปัจจัยเศรษฐกิจที่พี่พูดมาไม่ว่าจะเป็นค่าเงิน
ค่ะ
ค่าแรงที่สูงขึ้นการขาดแคลนแรงงานนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ
ค่ะ
เรื่องของราคาพืชผลเกษตรนะคะราคายางมันก็ต่ำลงเนื่องจากว่าความต้องการของโลกมันมีน้อยลงใช่ไหมคะ
อา ค่ะ ใช่แล้วภัยธรรมชาติอาจจะมีผล
ใช่ใช่ค่ะ
อีกไม่น่าจะภัยแล้ง
ภัยแล้งใช่ไหม อาจจะเป็นบวก
อาจจะเป็นบวกกับรัฐบาลก็ได้เรื่องจำนำข้าว
ช่วย
<chuckles> ไม่มีข้าวมาให้จำนำว่าภัยแล้ง
ใช่ก็แก้ปัญหาจำนำข้าวไป
อาจะต้องรอดูสถานการณ์ปีนี้จะเป็นอย่างไรวันนี้ขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับรองศาสตราจารย์ดรสวนีไทยรุ่งโรจน์อธิการบดีจากมหาวิทยาลัยหอการค้าไทยขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะมาช่วยคิดช่วยทำกับเราแต่เช้าแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปชมเด็กคิดเด็กทำกันค่ะแล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีครับ วันนี้เด็กคิดเด็กทำขอนำเสนอเรื่องราวของเหรียญกษาปณ์ที่ระลึก เนื่องในโอกาสพระราชพิธีสมโภชเดือน และขึ้นพระอู่พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติและเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชันษา1 ปีครับ
เมื่อพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติเจริญพระชนมายุได้1 เดือน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดการพระราชพิธีสมโภชเดือนและขึ้นพระอู่เพื่อรับขวัญและเพื่อให้เกิดสิริมงคลตามแบบแผนโบราณราชประเพณี ในโอกาสนั้นกรมธนารักษ์ได้จัดทำเหรียญกษาปณ์เพื่อเป็นที่ระลึกขึ้นโดยด้านหน้าเหรียญมีพระรูปและพระนามของพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติส่วนด้านหลังมีข้อความบ่งบอกวาระแห่งการจัดทำเหรียญ และเมื่อเจริญพระชนษาได้1 ปีในวันที่ 29 เมษายน พุทธศักราช 2549 ก็ได้จัดสร้างเหรียญกษาปณ์ที่ระลึกขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ออกแบบให้ด้านหน้าเหรียญมีพระรูปพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติมีข้อความว่าพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติส่วนด้านหลังเหรียญมีข้อความว่าพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติทรงเจริญพระชนษา1 ปี 29 เมษายน 2549 อยู่บนแผ่นจารึก และมีรูปลูกไก่อันเป็นปีนักษัตรที่ประสูติอยู่บนหัวเม็ดทรงมันซึ่งเป็นส่วนที่ใช้ม้วนเก็บแผ่นจารึก
เอาละค่ะจบสำหรับช่วงเด็กคิดเด็กทำนะคะเดี๋ยวไปติดตามที่ทางข่าวอื่นๆกันบ้างสองสาวเชิญค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณ
สำหรับพี่หญิงช่วงนี้ก่อนนะคะค่ะ
ช่วงหน้าค่ะต่างประเทศมีอะไรเพิ่มเติมคะ
ก็มีเรื่องของอินเดีย
ครับก็หลังจากที่มีคดีที่ว่านักศึกษาแพทย์โดนข่มขืนแล้วก็เสียชีวิตนะฮะตอนนี้คุณพ่อของเธอฮะตอนนี้